ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน พี เอส ซี Japan นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อลายที่ของปลอมเยอะมากจริงๆนะ <laughs> รุ่นนี้นะครับ เป็นจะเป็นรุ่นทัวร์นาเมนต์นะทุกปีเลยที่ของปลอมจะเยอะมากแล้วก็ แล้วก็ มีหลายลายมาก <laughs> บางทีลายที่โยเน็กไม่ได้ทำก็มี <laughs> นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมมารีวิวผ้าของแท้ให้ดูนะครับ ว่าของแท้ผ้าเขาเป็นยังไงนะฮะ เป็นผ้า very cool dry นะครับ เป็น ผ้า very cool ที่เอ่อ ออกจะ เบาๆ บางๆ นิดนึงนะฮะ นะครับ อันนี้ตัวผ้าด้านหน้านะครับ เห็นไม่ชัดกล้องเห็นไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวเอาอีกสีมาให้ดูดีกว่า สีเข้มกล้องมันไม่ค่อยไม่ค่อยจับเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเอาอีกสีมาให้ดู เอาสีน้ำเงินมาให้ดูแล้วกันนะ เอ่อ ถ้าดูลายข้างผ้าข้างนอกเนี่ยจะไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพลิกผ้านี่นะฮะสีน้ำเงิน พลิกผ้าด้านใน จะเห็นลายผ้าชัดมากนะฮะ นี่คือด้านหน้านะ ด้านหน้ากับด้านหลังมันคนละผ้ากันนะครับ ถ้าด้านหลังจะเป็นผ้าอย่างนี้ เห็นไหม คนละผ้ากันนะครับ ผ้าเบาแล้วก็เย็นมากนะ ตัวนี้นะครับ ระบายเหงื่อได้ดีนะฮะ อย่าไปคิดว่าเสื้อโยเน็กของแท้แพงนะครับ ถ้า ถ้าคุณเคยซื้อ เสื้อฟุตบอลของแท้มา เสื้อวิ่งของแท้มานะครับ เสื้อโยเน็กแท้ไม่ได้แพงอะไรเลยนะฮะ เสื้อแบบเนี้ย นะครับ สีสวยดีครับ สีสวย นะฮะ นี่นะครับ ลายนะฮะ ก็ทางเพจเราก็สนับสนุนของแท้นะ ถ้าจะใส่ของปลอมผมว่าไปใส่แบรนด์อื่นที่ไม่แพงดีกว่านะครับ ไม้แท้รองเท้าแท้ก็เสื้อผ้าก็อย่าไป สนับสนุนของปลอมมานะฮะ นะครับ นะฮะ พอใครสนใจของแท้นะครับ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน พี ซี เจ แปด นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเสื้อทัวร์นาเมนต์นะฮะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ